สัมมนารวมพลังสู้ 3 ยกกำลัง 3 ไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้ครั้งที่ 3 พบกับ 3 กูรู 3 topic สุดฮอต อาจารย์เอ๋คุณธนเดช รังสีธนานนท์เจาะลึกหุ้นกลุ่มการเงิน
แบงก์ใหญ่เองเนี่ยโอกาสจะไปไกลๆยากภายใต้ภาวะตรงนี้ ผมคิดว่าถือแบงก์เล็กที่มีปันผลดีปลอดภัยที่สุด
อาจารย์สุดคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์วิเคราะห์หุ้นกลุ่ม ICT และ Infra Fund เด่น
เวลาดูหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยไม่ใช่ดูแต่บรรทัดสุดท้ายนะครับอยากให้ดูรายได้แล้วก็ EBITDA ด้วยนะครับเพราะนั่นคือตัวชี้นำว่ากำไรกำลังจะมา
อาจารย์กัจจัง คุณชัยยศจีวางกูล สแกนหุ้นเด่น อนาคตดีด้วยกราฟเทคนิค
ผมจะเทรดก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันได้ เงื่อนไขที่ 2 ถ้า MACD ยืนอยู่เหนือศูนย์แสดงว่าเป็นขาขึ้น
มายกกำลังสามกับเราได้ในวันเสาร์ที่ 14 กรกฎาคมนี้ ณ โรงแรมโฟวิง สุขุมวิท สำรองที่นั่งด่วน 0819849735 หรือ LINE ID @MoneyPlus ไม่ต้องรีบแต่ต้องมานะครับ
รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปติดตามกันให้ได้นะครับแล้วก็เรียนเชิญในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากทางรายการนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นทางเลือกที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้และก็เป็นช่องทางดีๆในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมกับเราก็ได้อีกด้วยนะครับและนี่ก็คือรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคำถามถามว่าข้อใดคือหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำตอบก็คือข้อ 2 BBL Bank กรุงเทพนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ 5 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีได้แก่คุณปาริดาตัมพานุวัฒน์คุณก้องภพมังคดาณราคุณวิภาพันธ์เอี่ยมประดิษฐ์พันธ์คุณดารณีวัชระอยู่และคุณพิชิตกาญจนาเชษฐ์นะครับนี่คือ 5 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งผ่านทางเว็บไซต์ yutcareu.com และผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus รวมทั้งทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 ท่าน ท่านที่พลาดไม่เป็นไรลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้าลุ้นกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยจ่ายปันผลกองทุน KJP ในอัตรา 20 สตางค์ต่อหน่วยโดยคุณนาวินอินทรสมบัติ Chief Investment Officer รองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยหรือบลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่าบลจ.กสิกรไทยกำหนดจ่ายเงินปันผลกองทุนเปิด K ญี่ปุ่นหุ้นทุนหรือ KJP สำหรับผลการดำเนินงานตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 60 จนถึง 30 มิถุนายน 2561 ในอัตรา 20 สตางค์ต่อหน่วยโดยจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนที่มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนในเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาและมีกำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับรวมมูลค่าการจ่ายเงินปันผลทั้งสิ้นกว่า 74.99 ล้านบาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจลงทุนในกองทุน KJP หรือกองทุนเปิด K ญี่ปุ่นหุ้นทุนของบลจ.กสิกรไทยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center 026733888 026733888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับสนใจก็เชิญติดต่อได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับท่านนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนรวมบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสขอแนะนำช่องทางการลงทุนใหม่สำหรับท่านที่สนใจทำธุรกรรมทางด้านการลงทุนในกองทุนรวมด้วยตนเองผ่านทางแอปพลิเคชัน Streaming for Fun สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกองทุนรวมกับบลจ.ทาลิสขอให้ทำการเปิดบัญชีก่อนเข้าใช้บริการแอปพลิเคชัน Streaming for Fun นะครับสนใจครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 แล้วกด 5 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม www.talisam.co.th เชิญเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณพงศธรทวีสินได้รับแต่งตั้งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ของปตท.สผ.มีผล 1 ตุลาคม 2561 นี้นะครับคุณพงศธรทวีสินกรรมการผู้จัดการใหญ่สำรวจและผลิตปิโตรเลียมบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่แทนคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยที่จะเกษียณอายุการทำงานในวันที่ 30 กันยายน 2561 นี้โดยให้มีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2561 เป็นต้นไปและยังได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการปตท.สผ.อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งจะมีผลเมื่อคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.ให้ความเห็นชอบนะครับโดยคุณพงศธรมีวิสัยทัศน์ที่จะนำปตท.สผ.ให้เป็นบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแห่งชาติชั้นนำในภูมิภาคเอเชียที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันทัดเทียมกับบริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมชั้นนำนานาชาติโดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารต้นทุนและการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการทำงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อจัดการปิโตรเลียมให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืนก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคุณพงศธรทวีสินนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับไปติดตามดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยไปดูกลยุทธ์สำหรับผู้ลงทุนรายย่อยและหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยผมเชิญคุณกิติชาญศิริสุขอาชาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณกิติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูทรงแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะเด้งได้เยอะไหมดูจากเรื่องของสงครามทางการค้าที่กดดันอย่างต่อเนื่องดูจากการที่ฝรั่งยังคงออกอยู่เนี่ยมีโอกาสไหมที่แรงขายจะแผ่วลงมาครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ครับ จริงๆ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยแรงขายแผ่วลงมาเยอะแล้วนะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเขาตกใจกันนะครับ ขายลงมากันเนี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยปรับลดลงประมาณ 0.5 ถึง 2%
ครับ
นะถือว่าตกใจกันพอสมควรนะฮะ หลังจากที่สหรัฐมีการประกาศนะครับภาษี 10% นะฮะบนสินค้านำเข้าจากจีนอีก 200,000 ล้านนะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวลดลงมา แต่บ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ลดลงมาไม่เยอะมากนัก
ครับ
นะครับ fund flow เนี่ยเมื่อวานทั้งต่างประเทศเนี่ยขายแค่ 767 ล้านบาท นะครับ น้อยกว่าวันก่อนหน้าเยอะ วันก่อนหน้าขายประมาณ
ครับ
1,400 ล้าน นะครับ แล้วก็ทั้งเดือนขายมาแล้ว 15,000
ครับ
นะฮะ ยิ่งเราไปดูสัญญา future เนี่ย position ของตัว net long เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้กลายเป็นว่าต่างประเทศ net long มา 4,000 สัญญา
ครับ
ยิ่งบ่งบอกให้เห็นว่าตอนนี้แรงขายนักลงทุนต่างประเทศเริ่มน่าจะชะลอตัวลงและทิศทางของตลาดน่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับ
นะมองว่าทิศทางแรงขายของต่างชาติมองว่าฟันโฟเนี่ยอาจจะมีแผ่วลงมาได้บ้างนะครับอย่างน้อยก็ดูได้จากเมื่อวานนี้ก็จะเป็นสัญญาณได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ทีนี้ผมย้อนไปต้นทางหน่อยนะเรื่องของ trade war สงครามทางการค้าเนี่ยท่าทีของสหรัฐกับบรรดาคู่ค้าต่างๆนอกเหนือจากจีนเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็ยังแข็งกร้าวหรือเปล่าหรือว่ามีการอลุ่มอล่วยผ่อนปลนลงมาตกลงยังไงแน่ครับคุณกิติชาญ
ครับ ก็จริงๆ ถ้าเราตามดูตามข่าวนะฮะ จะเห็นได้ว่า ท่าทีเนี่ยเขามีการเจรจาจะเห็นได้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับทางด้านของตัวสหรัฐกับยุโรปเองก็สามารถที่จะตกลงกันได้ในเรื่องของตัวภาษีการนำเข้ารถยนต์นะครับ
ใช่
ซึ่งก็กลายเป็นว่าน่าจะไม่มีการคิดภาษีนำเข้ารถยนต์กัน
ครับ
นะซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นปัจจัยเชิงบวกนะที่มองได้ว่าสหรัฐก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหนี่ตั้งกำแพงภาษีอย่างเดียวนะฮะยังมีการเจรจากันด้วยนะ
แล้วกับเยอรมันแหละท่าทีล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่ามีขึงขังขึ้นหรือเปล่าครับ
ครับ จริงๆปกติมันเป็นลักษณะนิสัยคือต้องบอกว่าเป็นลักษณะของทางสหรัฐของผู้นำสหรัฐอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะก็คือเหมือนกับทำนองว่าต้องการที่จะต่อรองของการค้า
ครับ อืม
นะพูดง่ายๆแบบภาษาบ้านๆเราก็คือค่อนข้างจะเคี่ยวนิดนึง
ครับ
นะครับดังนั้นแน่นอนเลยว่าเขาก็ต้องต่อรองเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของแต่ละประเทศตัวเองนะฮะเหมือนเราต่อของก็ต่อให้มันเต็มที่ถ้าไม่ได้ก็
อ่า ครับ อ่า
ผ่อนลงมาระดับหนึ่งลดลงจากราคาตั้งเราก็ยอมซื้อ
ครับ อ่า
นะครับเช่นเดียวกันผมคิดว่าท่าทีดูมีการยอมมากขึ้นนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ได้แบบยอมเป็นจนสุดทาง
ครับ อืม
นะกับจีนเนี่ยเมื่อวานถ้าสังเกตแมสเสจที่ออกมาจริงๆเนี่ยที่ขึ้นภาษีเนี่ยเขามีห้อยท้ายนิดหนึ่งว่าหลังจากการเจรจาเนี่ยล้มเหลว
ครับ
นะฮะก็แปลว่าทำนองว่ามีการเจรจาอยู่แต่ว่าอาจจะตกลงไม่ได้ในบางส่วนนะฮะก็เลยคิดว่าจะใช้ตัวมาตรการภาษีแต่มันยังมีระยะเวลานะครับเขาคาดว่าจะไปใช้จริงๆกันยา
อ่า ครับ อ่า ครับ
นะฮะก็ยังมีเวลาอีกประมาณเกือบ2เดือนนะฮะที่จะมาพิจารณาหรือว่ามีการเจรจากันได้นะครับ
ครับ ครับคือคุณกิติชาญมองว่ายังไงซะสงครามทางการค้าเนี่ยก็ไม่น่าจะแรงกว่านี้แล้วก็มีทีท่าเนี่ยน่าจะโอนอ่อนผ่อนลงไปตามเกมด้วยซ้ำไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือตอนนี้เนี่ยมันไม่มีมาตรการทางด้านภาษีที่แรงกว่านี้แล้วครับเพราะว่า
อ่า
ทางด้านของตัวสหรัฐนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยมูลค่าประมาณ 500,000 ล้าน US ดอลลาร์
ครับ
ตอนนี้เปิดออกมาแล้ว 34,000 นะฮะ 16,000 เขาก็บอกว่าสิ้นเดือนนี้จะรู้นะฮะรวมทั้งหมดเป็น
อ่า ครับ
50,000 นะแล้วก็อีก
อืม
200,000 ก็เปิดออกมาแล้วนะฮะพูดง่ายๆตอนนี้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
250,000 เนี่ยเปิดมาแล้ว
อ่า
นะครับอีก 250,000 ที่ยังไม่เปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับจริงๆตลาดก็พอรู้แล้วเพราะว่า
ครับ
สหรัฐก็ขู่ๆเหมือนกันว่าจะคิดภาษีทั้งหมด 500,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าทางด้านของประเทศจีนก็มีการปรับตัวระดับหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
นะดังนั้นเนี่ยต่อให้เปิดมาตรการภาษีที่มีการเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีนัยยะกับตลาดมากเหมือนกับช่วงแรกๆที่มีการเปิดเผยมาทั้งหมดแล้ว
ก็เลยมองว่าเอฟเฟกต์ที่มีจากเรื่องของสงครามทางการค้าต่อตลาดหุ้นเนี่ยเอฟเฟกต์มันน่าจะปรับลดลงนะครับ
ครับ มันตอบรับไปในราคาหุ้นระดับหนึ่งแล้วนะครับใช่ครับ
ครับเอาละครับงั้นขยับมาที่ราคาน้ำมันหน่อยเมื่อวานลงเยอะเลยนะคุณกิติชานะน้ำมัน
ครับผม
นะครับแล้วก็ โอกาสที่จะปรับลงมาแล้วก็นิ่งค้างอยู่หรือมีโอกาสที่จะเด้งกลับเข้าไปสูงๆเหมือนเดิมตกลงยังไงแน่ครับทิศทางราคาน้ำมัน
ครับน่าจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์ในกรอบมากกว่า
อืม
นะครับปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันเมื่อวานลงแรงนะครับก็มีอยู่
ครับ
2-3 ส่วนนะฮะก็คือประเด็นความกังวลปัญหาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่คาดว่าทำให้ demand หรือความต้องการอาจจะชะลอตัวลงได้นะครับประเด็นที่2ก็คือว่าทางด้านของตัวลิเบียเองเนี่ยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้มีปัญหาการผลิตน้ำมันเนี่ย
ครับ
ตามข่าวก็บอกว่าเริ่มกลับมาผลิตน้ำมันได้ใกล้สู่ระดับปกติแล้วนะครับก็เลยคนกังวลว่า supply จะเพิ่มขึ้น
ครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายคือซาอุดิอาระเบียเองก็มาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยเริ่มผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นตามที่สหรัฐเรียกร้องมานะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคือคนก็ไปกังวลว่าโอ้ถ้าซาอุเพิ่มลิเบียเพิ่ม
อ่า
supply ตลาดโลกเพิ่มเนี่ยจะไปกดดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงได้
ครับ
ดังนั้นเราเลยมองกรอบน้ำมันเนี่ยนะฮะถ้าเป็น WTI เรามองว่าน่าจะอยู่ในแถวๆช่วง 68 ถึง 78 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
68 ถึง 78 เหรียญต่อบาร์เรลถ้าเป็น WTI นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะแกว่งตามกรอบนี้นะครับเอาละครับกลับไปย้อนแตะเงินบาทหน่อยเงินบาททำไมอ่อนจังเลยครับคุณกิติชาญครับ
ครับผม บาทอ่อนก็เหมือนเดิมฮะคือกังวลสงครามการค้ากันนะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกโดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างจีนเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนก็เลยมองว่าในด้านของตัว
ครับ ครับ
emerging market หรือตลาดเกิดใหม่เนี่ยอย่างประเทศบ้านเราอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
นะก็จะได้รับผลกระทบพอสมควรดังนั้นเนี่ย
อ่า
ก็เลยมีการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะครับก็ทำให้ที่เห็นช่วงที่ผ่านมาขายทั้งหุ้นขายทั้งบอนด์ออกมาก็เลยส่งผลให้ส่วนหนึ่งเนี่ยค่าเงินบาทก็เลยมีการอ่อนค่าลงด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว policy นะที่ดอกเบี้ยบ้านเรายังไม่ขึ้นแต่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้จะขึ้น4ครั้งก็ทำให้มีเม็ดเงินไหลกลับไปที่สหรัฐด้วยนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับก็เป็นตัวหนุนทำให้บาทยังมีแนวโน้มไปทางอ่อนค่านะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับกลับมาดูปัจจัยภายในเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 2/61 นะครับเมื่อวานคลอดออกมาแล้ว2ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ออกมาตามคาดหรือต่ำคาดสำหรับตัวทิสโก้กับตัวอีออนครับคุณกิติชาญ
ทิสโก้นี่ออกมาตามคาดนะครับแต่ว่าอีออนเนี่ยเราไม่ได้ทำแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเห็นออกมามากกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรราคาหุ้นก็เลยตอบรับขึ้นแรงพอสมควรเลยนะครับ
ครับ แต่ว่าวันนี้รู้สึกจะ sell on fact แล้ว นะ <laughs> ครับ
ใช่ครับเมื่อวานขึ้นแรงนิดนึงครับ
นะครับทั้งตัวทิสโก้แล้วก็อีออนด้วยนะครับคิวต่อไปจะเป็นใครจะเป็นกลุ่มไหนต่อครับคุณกิติชาญครับหรือว่าต้องไล่กลุ่มการเงินให้หมดก่อน
คิวต่อไปเนี่ยก็คือภายในสัปดาห์หน้านะฮะก็จะเป็นกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะเริ่มไล่ไปตั้งแต่18 19 20นะจะทยอยประกาศมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยก็จะมีแอบประกาศมาก่อนบริษัทหนึ่งก็คือ DTAC นะฮะในวันที่16กรกฎาคมนี้ก็จะประกาศ
ครับ
DTAC ออกมาซึ่งเราก็คาดว่ากำไรปกติในไตรมาส2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ130ล้านบาท
ครับ อืม
นะครับกำไรปกติลดลงนะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้ง
ครับ โอ้โห
year on year แล้วก็ Q on Q
แสดงว่าคาดการณ์ว่า
นะฮะ
DTAC ผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาจะไม่สวยอะครับ
ไม่ดีฮะใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเราจำได้คือเขามีดีลตัวคลื่น 2003 กับทางด้าน TOT นะฮะเขาต้องมีการจ่ายตัวใบอนุญาตค่าสัมปทานตรงนี้นะครับพูดง่ายๆคือที่มีการไปเซ็นสัญญามาก็เลยทำให้มีเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาในไตรมาสนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับนะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นครับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ทางบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยมองแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับก็คิดว่าน่าจะค่อยๆ sideway up นะครับปรับตัวขึ้นได้นะครับ
ครับ เป็น sideway ถึง sideway up นะครับ ขอกรอบการเคลื่อนไหวด้วยครับคุณกิติชาญ
ครับผม ครับเราก็มองแนวรับด้านล่างนะครับ downside เนี่ยอาจจะค่อนข้างจะจำกัดนะฮะลงมาก็คงจะประมาณ
ครับ
1,620 นะน่าจะรับอยู่
ครับ
นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็ยังอาจจะยังขึ้นได้ไม่แรงมากนักนะยังมองที่
ครับ
1,665 จุดนะเป็นแนวต้านด้านบนครับ
กรอบการเคลื่อนไหวทั้งสัปดาห์แนวรับด้านล่าง 1,620 จุดนะครับ
ครับ
ส่วนกรอบแนวต้านด้านบน 1,665 จุดแล้วอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนจากทาง CGS CIMB ประเทศไทยครับ
ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนจาก Trading Buy นะฮะมาเป็นซื้อเลยนะครับต้องกล้าซื้อละนะครับ
ครับ นะไม่ต้องรอย่อก่อนเหรอครับคุณกิติชาญ
ครับก็จริงๆอาจจะไม่ย่อสิครับ
ครับอ๋อเกรงจะไม่ย่อใช่ไหม
นะฮะแต่ถ้าย่อก็ดีฮะถ้าย่อก็ดีแต่ถ้าไม่ย่อเนี่ยก็ต้องกล้าซื้อในเลเวลปัจจุบัน
ครับนะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อนะครับเพราะว่าหุ้นมีแนวโน้มเป็น
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
sideway ถึง sideway up นะครับเอาละครับไปดูหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
CGS CIMB ประเทศไทยขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับคุณกิติชาญ
ก็ตัวแรกเราเลือกตัว HANA นะครับ
HANA ไมโครอิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชนคุณกิติชาญครับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หุ้นในกลุ่มส่งออกก็มีตั้งหลายตัวไม่ใช่เหรอและทำไมถึงเลือก
ครับ ครับ
HANA ล่ะครับ
ที่เลือก HANA ก็เพราะว่าจริงๆเนี่ยเห็นได้ว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย HANA แทบไม่ขึ้นเลยนะนับจากต้นปีจริงๆต้องบอกว่าลงด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะถ้าดูราคาต้นปีเนี่ยมาถึงปัจจุบันลงไปแล้ว 21%
ใช่
นะฮะเพราะคนกังวลนะเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเราจำได้ HANA ก็คือเป็นผู้ผลิตเนี่ยพวกชิ้นส่วนนะฮะพวกมือถืออะไรพวกนี้นะครับให้กับทางด้านของตัวทั้งจีนแล้วก็สหรัฐเองด้วย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยคนก็เลยไปมองว่าถ้ามีปัญหาเรื่องสงครามการค้า HANA แย่แน่นะครับ
อืม
แล้วก็เขามีโรงงาน2แห่งในเมืองจีนด้วยนะครับอย่างไรก็ตามถ้าสังเกตดีๆตอนนี้อย่างที่ผมเรียนสงครามการค้ามันเริ่มค่อนข้างจะคลี่คลายในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ HANA เขาก็ปรับตัวนะครับบวกกับเรามองว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาเนี่ยแต่นิวไฮในรอบเกือบจะ1ปีอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นผลบวกด้วยกับตัว
ครับ
HANA
อืม
นะครับดังนั้นเราเลยเชื่อว่า HANA เองเนี่ยนะครับผลประกอบการไตรมาส2อาจจะยังไม่ได้สวยมากนักแต่ครึ่งปีหลังจะดี
ครับ ผลประกอบการไตรมาส
นะครับ
2 ของ HANA อาจจะไม่สวยมากนักแต่
ครับ
ครึ่งปีหลังเนี่ยจะออกมาโดดเด่นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
น่าจะโดดเด่นถ้าสมมุติว่าเขาสามารถที่จะรับออเดอร์นะครับสั่งซื้อของสมาร์ทโฟนในจีนได้เต็มที่นะครับ
ครับ
และที่สำคัญอันสุดท้ายก็คือว่าเขามีเงินปันผลในระดับประมาณ 6% ในราคาหุ้นปัจจุบันนะครับ
ปันผลเนี่ยประมาณ 6% ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คาดการปันผลของ HANA ประมาณ 6% ด้วยคำแนะนำจากทาง
ครับ
CGS CIMB ประเทศไทยตกลงซื้อไม่ซื้อหุ้นของ
ครับ
HANA ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อ HANA ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
43 บาทครับ
43 บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับ HANA นะครับแล้วซื้อได้แถวไหนครับ
ครับ 35 บาทครับ
35 บาทนะครับแถวแถว35 บาททยอยเก็บได้เลยนะแล้วถ้าเกิดผิดทางแล้วครับคุณกิติชาญ
ครับ ก็คัทลอสที่ราคาลงมาต่ำกว่า33 บาทลงมานะครับ
ถ้า HANA หลุด33 บาทลงมาขายคัดนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรก
ครับ
HANA Micro Electronics จำกัดมหาชนนะครับราคามีโอกาสเด้งผลประกอบการมีโอกาสจะแจ่มในช่วงครึ่งหลังของปีและปันผลก็สวยด้วยขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับคุณกิติชาญ
ครับ ครับ เราก็เลือกตัว LPN นะครับ
เดี๋ยวนะโอ้โหคุยกันเรื่องกลุ่มอสังหามาเยอะมากเลยนะ
ครับ
และผมตั้งข้อสังเกตเลยนะ
ครับ
แต่ละโบรกเนี่ยสำหรับหุ้นกลุ่มนี้มองต่างกันเยอะมากเลยนะ เท่าที่คุยมาเนี่ยไม่ค่อยซ้ำกันเลย
ครับผม
<laughs> นะก็เลยต้องถามว่าแล้วทำไมถึงได้เลือก
ครับ
LPN ครับ คุณกิติชาญ
ครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มอง LPN ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจับตลาดเนี่ยต้องบอกว่าตลาดเป็นตลาดล่างซะเป็นส่วนใหญ่
คอนโดกลุ่มกลางล่าง
คอนโด แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์มานะครับก็คือมาทำเป็นในเรื่องของทั้งคอนโดแล้วก็บ้านในระดับกลางถึงบนมากขึ้น
ครับ
นะครับก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างจะดีนะฮะก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะดีนะครับ
ครับ
แต่พอไปดูบ้านเขาก็ดูดีนะครับไอตัวโครงการบ้าน365แถวพระราม3ซึ่งผมได้ยินว่าคุณยุทธนาไปแอบซื้อไป
อืม ครับ
4-5 หลัง นะฮะหลังละประมาณ60ล้านนะครับนะ
<laughs>
18-60 ล้านนะครับ
ข่าวลึกข่าวลึก
ก็จริงๆยอดขาย presale เนี่ยออกมาของโครงการนี้ค่อนข้างจะดีมาก
ครับ
นะครับก็เลยมองว่าทางด้านของตัว LPN เองน่าจะเห็นกำไรที่ฟื้นตัว
อืม
ได้ในช่วงครึ่งปีหลังเช่นเดียวกันแม้ว่าไตรมาส
แต่
2อาจจะยังไม่ดี
ไตรมาส 2อาจจะยังไม่สวยแต่จะไปเด่นในช่วงครึ่งหลังของปีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า presale ที่แข็งแกร่งนะฮะกลยุทธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้ตัว fundamental ของหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปละภาพมันเปลี่ยนไปไม่ได้ไป
อืม
target กลุ่มล่างซึ่งยังไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่
ครับ
นะก็มากลุ่มกลางกลุ่มบนที่มีกำลังซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าตัวนี้น่าสนใจ
ครับ
dividend ก็สูงเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ
พยายามเลือกหุ้น dividend มาหมดเลยนะฮะ 6.5% ครับ
โอ้โหคาดการปันผลปีนี้ของ LPN ประมาณ 6.5% นะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำตกลงซื้อไม่ซื้อหุ้นของ LPN ครับ
ซื้อครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
12 บาทครับ
ถ้าซื้อได้แถวไหนครับเนี่ย
10.50 บาทครับ
แล้วถ้าเกิดผิดทางล่ะครับ
ก็คัดลอสที่10 บาทเลยครับ
และคอมเมนต์ซื้อ LPN ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ12บาทซื้อได้แถวแถว10บาท50สตางค์แต่ถ้าหลุด10บาทให้ขายคัดไปก่อนนะครับเอาละครับนี่คือ2หุ้นเด่นจากทาง
ใช่ครับ
CGS CIMB ประเทศไทยก็คือ1 HANA ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ43บาทและ LPN ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ12บาทนะครับมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ครับก็ฝากไว้นะครับว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเรื่องข่าวต่างๆเนี่ยที่เข้ามากระทบของตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับก็คือ
อืม
valuation ของตัวหุ้นเนี่ยถูกมาก
ครับ
นะครับในแง่ของตัวจิตวิทยาคือปัญหาสงครามการค้าซึ่งเราก็ไม่สามารถจะตอบได้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับแต่ในแง่ของพื้นฐานเองในเรื่องของมูลค่าหุ้นเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยลงมาค่อนข้างจะถูกแล้วนะครับก็ต้องมองบริษัทที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดีด้วยนะครับไม่ใช่ไปซื้อหุ้นปั่นที่มีราคาตกลงมาแรงอันนั้นอาจจะฟื้นลำบากเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับมันก็ต้องศึกษาบทวิเคราะห์ดีๆแล้วสามารถที่จะเลือกตัดสินใจลงทุนได้ถูกต้องถูกจังหวะด้วยนะครับ
ครับ ขอถามในฐานะนะครับมือต้นๆในกลุ่มพลังงานนะ
ครับ
ช่วงนี้หุ้นในกลุ่มปตท.กับหุ้นในกลุ่มน้ำมันตอนนี้น่าสนใจไหมครับเนี่ย
จริงๆช่วงนี้ก็ต้องเรียนว่านะครับถ้าราคาน้ำมันยังมีแนวโน้มที่จะ sideway หรือปรับตัวลงนะครับผมคิดว่า
ครับ
upstream หรือต้นน้ำอย่างเช่นพวกปตท.สผ.อาจจะมีความน่าสนใจน้อยลง
อืม
นะฮะอาจจะเริ่มกลับไปมองพวก downstream นะครับก็คือพวกปลายน้ำอย่างเช่นพวกโรงกลั่นหรือปิโตรเคมีน่าจะดูดีกว่าในครึ่งปีหลังนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะเอาละครับแล้วเราสามารถติดตามบทวิเคราะห์คุณภาพของทาง CGS CIMB ประเทศไทยผ่านทางช่องทางไหนยังไงบ้างครับคุณกิติชาญ
ครับก็ได้ 2-3 ช่องทางเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็น Facebook นะครับก็สามารถที่จะหาได้นะครับก็คือ search CGS-CIMB นะครับก็จะขึ้นมาสามารถ
ครับ
add friend แล้วก็เข้าไปอ่านบทวิเคราะห์กันได้เช่นเดียวกันนะเช่นเดียวกับ YouTube นะครับก็สามารถ search คำเดียวกัน CGS นะฮะ -CIMB นะครับส่วน LINE นะครับก็สามารถ add LINE ID ของเราได้นะครับก็พิมพ์นะครับ search ID นะครับพิมพ์เครื่องหมาย at sign นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า CGS-CIMBTH นะครับก็จะเป็นตัว
ครับ
LINE ID ของตรง CGS CIMB เรานะครับ
ครับติดตามได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงมากครับคุณกิติชาญครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณกิติชาญศิริสุขอาชาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยนะครับมาคุยมาให้ความรู้กับเราด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับธนาคารออมสินมีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงเลือกฝากได้ตามใจกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนจากธนาคารออมสินอัตราดอกเบี้ย 1.15% ต่อปี 1.15% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.35 ต่อปีโดยเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีตั้งแต่วันนี้จนถึง31กรกฎาคมนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง31กรกฎาคมนี้สอบถามเพิ่มเติมโทร1115 1115 หรือ www.gsb.or.th นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
สัมมนารวมพลังสู้ 3 ยกกำลัง 3 ไม่ใช่เซียนก็เรียนรู้ได้ครั้งที่ 3 พบกับ 3 กูรู 3 topic สุดฮอตอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์เจาะลึกหุ้นกลุ่มการเงิน
แบงก์ใหญ่เองเนี่ยโอกาสจะไปไกลๆยากภายใต้ภาวะตรงนี้ผมคิดว่าถือแบงก์เล็กที่มีปันผลดีปลอดภัยที่สุด
อาจารย์สุดคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์วิเคราะห์หุ้นกลุ่ม ICT และ Infra Fund เด่น
เวลาดูหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยไม่ใช่ดูแต่บรรทัดสุดท้ายนะครับอยากให้ดูรายได้แล้วก็ EBITDA ด้วยนะครับเพราะนั่นคือตัวชี้นำว่ากำไรกำลังจะมา
อาจารย์กัจจังคุณชัยยศจีวางกูลสแกนหุ้นเด่นอนาคตดีด้วยกราฟเทคนิค
ผมจะเทรดก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันได้ เงื่อนไขที่ 2 ถ้า MACD ยืนอยู่เหนือศูนย์แสดงว่าเป็นขาขึ้น
มายกกำลัง3กับเราได้ในวันเสาร์ที่ 14 กรกฎาคมนี้ณโรงแรมโฟวิงสุขุมวิทสำรองที่นั่งด่วน 0819849735 หรือ LINE ID @moneyplus ไม่ต้องรีบแต่ต้องมานะครับ